สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาละคลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวัง สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ จะประสบความสำเร็จภายในปีนี้ไหมอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องการเงินนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของ ความรักก็ได้นะคะ แล้วแต่กรณีที่คุณจะนึกถึงนะคะนึกถึงสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะสำเร็จภายในปีนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครหากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพื่อนๆในแอปเขียวหรือสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ อ่ะเรามาดูกันสิคะว่า สิ่งที่คุณมุ่งหวังและปรารถนาจะสำเร็จภายในปีนี้ไหม ก่อนอื่นขอดูพลังงานของพวกเรากันก่อนนะคะ พลังงานของพวกเราพลังงานของพวกคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ Eight of Wands Queen of Swords The Sun ดูเหมือนว่าใครหลายๆคนนะช่วงที่ผ่านมาได้เริ่มต้นทำอะไรหลายๆอย่าง หรือได้เริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณค่อนข้างที่จะโฟกัสกับมัน นะ ค่อนข้างที่จะโฟกัสกับมัน คุณค่อนข้างที่จะแบบ ฉันต้องทำให้ได้ ยึดมั่นกับมัน พยายามที่จะสำเร็จกับมันนะ คุณกำลังมาถูกทางแล้วค่ะ แล้วคุณก็หวังที่จะประสบความสำเร็จนะไพ่ The Sun ขึ้นมาก็ขอแสดงความยินดีด้วย คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ อันนี้คือพลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวขอเปิดต่อขอขยายความหน่อยนะ แต่เปิดออกมาเนี่ยขึ้น The Sun อ่ะคือความหมายของไพ่ The Sun น่ะบอกได้เลยว่า เหมือนคุณปลดแอกตัวเองอ่ะ เหมือนคุณแบบ ได้พบกับ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง ไม่ว่าจะหวังอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ Happiness ที่ใหญ่ที่สุดในสำรับเลยนะคะ พลังงานที่เห็นนะจะมีธาตุลมธาตุไฟนะคะธาตุไฟเนี่ยจะคูณ2เลยนะคะ ทีนี้มาดูซิ ว่าจะสำเร็จภายในปีนี้ไหม จริงอยู่ไพ่บอกว่าจะสำเร็จ แต่เรามาดูกันสิคะว่ามันจะสำเร็จตามที่คุณ ตั้งเป้าหรือมุ่งหวังไว้เนี่ยภายในปีนี้ไหม The Empress คุณทำงานด้วยใจอ่ะ คุณใส่ใจอ่ะ คุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานนะ หรือความรักนะ คุณค่อนข้างที่จะใส่ใจนะ คุณเป็นเหมือนแบบ เทพีแห่งความรัก เทพีแห่งการทุ่มเทอะไรประมาณนี้เลยนะคะ The World The Star Three of Pentacles Four of Wands ค่ะอุ้ย ดูขนลุกขนลุกจริงจังขนลุกจริงจังมากๆนะคะเอาอะเดี๋ยวก่อนอธิบายแม่หมอขอน้อมรับคำทำนายวันนี้ไว้ด้วยก่อนเลย ขอน้อมรับก่อนเลยนะเพราะอะไร คุณมีความใส่ใจในสิ่งที่คุณทำนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการความรักคุณใส่ใจมากๆนะคะคุณเป็นคนที่ทุ่มเททำอะไรในทุ่มเทถ้ามีความรักหรือมีลูกมีบุตรอะไรเงี้ยคุณจะทุ่มเทมากๆนะคะและยิ่งเรื่องการงานคุณก็จะทุ่มเทและใส่ใจมากๆเพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ยจะรักคุณมากๆเลยนะคะนะ ไพ่ใบต่อไปค่ะ The World ค่ะคุณทุ่มเทค่ะ คุณทุ่มเทแล้วก็ทุ่มเทจริงๆนะคะบอกได้เลยว่าถ้าคุณทำเกี่ยวกับออนไลน์ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณเอาออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องถ้าคุณเอาเกี่ยวกับสื่อโซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะบูมมากๆนะคะมันจะบูมมากๆคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะมีพลังในการทำงานมากๆนะคะอะไรที่มันเป็น นามธรรมมันจะกลายเป็นรูปธรรมให้กับคุณนะคะสิ่งที่คุณใฝ่ฝันเฝ้าหวังไว้จะประสบความสำเร็จนะโอ้โหตื่นเต้นแม่หมอพูดด้วยความตื่นเต้นจริงๆนะคะนะ แต่บอกได้เลยว่าคุณควรจะปรึกษากับคนที่เขามีความรู้ ถ้าคุณอยากต้องการแบบต้องการที่จะได้คำปรึกษาอย่างเงี้ยนะ ให้ปรึกษากับคนที่เขามีความรู้นะคะมีความรู้และพร้อมที่จะให้คำปรึกษากับคุณนะคะ บอกได้เลยว่าเขาจะเป็นกุนซือให้กับคุณคุณจะมีกุนซือนะ คอยให้คำปรึกษาแล้วบอกได้เลยว่าคุณจะลงหลักปักฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะที่คุณนึกถึงนะสิ่งที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จภายในปีนี้นะ Four of Wands บอกได้เลยว่าความมั่นคงค่ะความสำเร็จการเฉลิมฉลองได้มาแล้วขอแสดงความยินดีด้วยค่ะทุกคน นะคะขอแสดงความยินดีด้วยโดยเฉพาะคนที่มี ธาตุไฟธาตุลมนะคะนะคนที่มีธาตุไฟธาตุลมเนี่ยความสำเร็จเนี่ยมา 80-90% เลยนะคะแต่ธาตุอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะคะอาจจะอยู่ที่60นะ60 หรือ 70% ก็เป็นถัวเฉลี่ยกันไปหากคุณอยากทราบนะคะรายละเอียดในดวงของคุณนะคะหรือว่า ในอนาคตคุณจะเจออะไรคุณจะได้ตั้งรับทันหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ทักมาที่บ้านเขียวพิมพ์เพิ่มเพื่อนในบ้านเขียวได้เลยหรือสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะพิมพ์น้อมรับกันไปเลยค่ะแม่หมอก็ขอน้อมรับตรงนี้ไว้ด้วยนะคะขอให้ประสบความสำเร็จโดยเร็วพลันค่ะนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆให้กับแม่หมอค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ